หนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งมาพักร้อนที่บ้านพักตากอากาศ พวกเขาทั้งดื่มและเปิดเพลงดังลั่น ยังไงซะที่นี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัว พวกเขาเป็นลูกคนรวย ค่ำคืนนี้บ้านริมป่าจึงกึกก้องไปด้วยเสียงเพลง หญิงสาวน่าจะเมาได้ที่แล้ว จึงเต้นโยกย้ายจนบางทีก็ดูประหลาด แล้วจู่ๆร่างกายของเธอก็บิดเบี้ยวผิดทางจนน่ากลัว ความสนุกหมดลงและกำลังแทนที่ด้วยความน่าสะพรึงและพิศวง แล้วหนึ่งในนั้นก็เรียกให้เพื่อนมาดูวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อครู่นี้ มันปรากฏวิญญาณแปลกประหลาด เหมือนกำลังบิดร่างของหญิงสาวจนสุดท้ายก็ขาดกระจุย เจ้าป่าแถวนี้ไม่ค่อยชอบการบุกรุกนัก ชาวบ้านท้องถิ่นเขารู้ดีว่าใครมาทำพิเรนแถวนี้ต้องโดนดีกันทุกคนเรื่องนี้เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ห่างไกลผู้คน สมาชิกทั้งหมดมีกันเพียงสามคนพ่อแม่ลูก น่าจะเป็นหนึ่งในต้นแบบครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ จนเมื่อวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นกับพ่อ เขามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง และดูเหมือนจะมีอาการหนักมากเลยทีเดียวผู้เป็นแม่จึงพยุงเขาไปที่ห้องใต้ดิน สถานที่ที่เด็กน้อยไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าไป หลังจากวันนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดำเนินต่อไปด้วยดี เป็นความสุขที่แบบผู้หญิงคนหนึ่งต้องการมาตลอดชีวิตแต่ความสุขนั้นมักจะอยู่ไม่นาน จู่ๆอาการปวดท้องของผู้เป็นพ่อก็กำเริบขึ้น กิจกรรมรื่นเริงแบบที่เด็กน้อยต้องการจบสิ้นลงทันที จากนั้นแม่ก็พยุงพ่อไปที่ชั้นใต้ดินเหมือนเช่นเคย ในครั้งนี้เธอรีบจนลืมปิดประตู และความอยากรู้ของเด็กน้อยก็ดูจะมากขึ้นทุกที เธอแอบย่องลงบันไดไปชั้นล่างสถานที่ที่แม่และพ่อไม่เคยอนุญาตให้เธอลงมา แล้วเด็กน้อยก็ได้เห็นในสิ่งที่เธอไม่ควรจะได้เห็นมัน แท้จริงแล้วพ่อของเธอคือหุ่นยนต์และตอนนี้แม่ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์กำลังซ่อมแซมเขา แต่ความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือเธอเองก็เป็นหุ่นยนต์เช่นกันที่สร้างโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ พิงกี้มีความสุขมากในคืนนี้พรุ่งนี้สามีของเธอจะกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วแต่แล้วข่าวด่วนก็รายงานว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน และสามีของเธอก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิต ขวัญเธอแทบกระเจิงเมื่อประตูเปิดแง้มเข้ามาในห้อง มีแค่สามีเธอเท่านั้นที่จะมีกุญแจบ้านได้ แต่สภาพของเขาตอนนี้คือปีศาจที่กำลังคิดถึงเมียสุดที่รัก เขาพยายามจะเข้ามาจูบเหมือนทุกครั้งที่เขาเคยทำแม้จะรักกันแค่ไหนแต่คนตายก็อยู่กับคนเป็นไม่ได้ เธอวิ่งหนีจนหมดหนทางจนมุมอยู่ที่ห้องครัวสามีของเธอกำลังคืบคลานมาด้วยพลังของความคิดถึง เสียงกระซิบดังขึ้นว่าไม่ต้องกลัวนะที่รักซึ่งเสียงนั่นมาจากชู้รักที่แอบอยู่ห้องครัวนี้นี่จึงเป็นการพบกันครั้งแรกของสามคนผัวเมีย ธรรมชาติเติมความสงบให้กับมนุษย์ได้เสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นัดเลือกทำงานที่อุทยานแห่งนี้ หน้าที่ของเขาก็คือเดินสำรวจไม้พันธุ์และส่งข้อมูลให้กับศูนย์ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบกับนักท่องเที่ยวนิรนาม เงินเดือนของเขาครอบคลุมไปถึงการบริการให้นักท่องเที่ยวอีกด้วย เขาทักทายและสอบถามนักเดินป่าว่ามาคนเดียวหรือ ซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าใช่เพราะเขาเพิ่งอกหักจากแฟนมา ชีวิตรักมักวุ่นวายเสมอข้อนี้นัดก็เข้าใจดี ชายคนนี้คงอยากให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจของเขานัดเองก็ได้แต่หวังว่าชายคนนั้นจะสบายใจขึ้น จากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันไปตามทางที่อยากจะไปดังเดิม โทรศัพท์จากศูนย์แจ้งเตือนให้นับรีบรับสาย ไม่บ่อยนักที่ศูนย์จะโทรมานอกจากจะฉุกเฉินจริงๆแล้วนัดก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกลักพาตัวและหายเข้าไปในป่าแห่งนี้ซึ่งรูปพรรณสันฐานนั้นคล้ายกับหญิงในรูปของชายคนเมื่อกี้อย่างมากที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือรอยเลือดตรงจุดที่ชายนักเดินป่าเมื่อครู่เคยนั่งอยู่ แต่ทุกข้อสงสัยก็หมดไปด้วยเสียงจากกระบอกปืนที่แผดลั่นกึกก้องไปทั่วทั้งป่า นัดทราบภายหลังว่าชายนักเดินป่าเป็นแฟนของผู้หญิงคนนั้นจริงแต่ทั้งคู่ทะเลาะกันซึ่งชายคนนั้นก็ตามเธอมาถึงที่นี่และเธอเองก็ถูกแยกชิ้นส่วนอยู่ในกระเป๋าเป้ของเขานั่นเอง คืนหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นมากแต่แอร์ในห้องดับจิตนั้นเย็นกว่า และเป็นอีกค่ำคืนอันมืดมิดของชายที่ทำหน้าที่เข็นศพเขาพบกับผู้หญิงคนที่หน้าตาสวยแม้จะตอนที่เธอตายไปแล้วแบบนี้ ด้านมืดของเขาตื่นตัวขึ้นโดยไม่สนใจว่าผีสางจะมองเขาอยู่ไหมเธอเองก็ทำอะไรไม่ได้ร่างกายของเธอจึงเหมือนจะเป็นของมันตามแบบที่มันต้องการเธอได้แต่เฝ้ามองด้วยความตกใจและหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก่อนที่การกระทำใดๆจะเกิดขึ้นมีดก็ปักที่หลังของมันแล้ว มันจบชีวิตลงก่อนที่จะทำเรื่องต่ำๆแบบที่มันชื่นชอบ เพราะผมทนไม่ได้จริงๆที่จะเห็นใครรังแกผู้หญิงต่อหน้าแบบนี้และคืนนี้เราสองคนก็คงไม่เหงานัก